คู่กันแล้วไม่แคล้วกันหรอก สำนวนนี้นะครับคงใช้ได้ดีกับสถานการณ์ในตอนนี้ของมาร์ค คูคูเรย่ากับเชลซี สวัสดีครับโฟนตุงสตอรี่วันนี้ขอเสนอเรื่องราวของเหล่า tier หนึ่งพร้อมใจตีข่าวมาร์ค คูคูเรย่าเตรียมย้ายซบเชลซี ลุ้นมันมั่นใจตามรายละเอียดด้านล่างที่คุณเห็น ถ้าใครสนใจกดเข้าไปลุยกันได้เลยครับ เมื่อวานนี้นะครับนักข่าว tier สูงๆที่มีความแม่นยำในการรายงานข่าวระดับ tier หนึ่งก็มีการพร้อมใจกันรายงานข่าวว่าเชลซีเตรียมปิดดีลมาร์ค คูคูเรย่ามาจากไบรตัน ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้มีการรายงานข่าวว่ามาร์ค คูคูเรย่าใกล้จะย้ายซบเชลซีแล้ว โดยในขณะนี้ครับได้มีการเจรจาโดยตรงกับทางไบรตันอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ลีวายโควิลอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในดีลนี้ ส่วนเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหา เพราะทางเชลซีได้คุยกับทางเอเย่นของนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ทางเดวิดออนสตีนนะครับก็ได้มีการรายงานข่าวเช่นกันว่าเชลซีกำลังเจรจาเพื่อเซ็นสัญญากับมาร์ค คูคูเรย่ามาจากไบรตัน โดยการเจรจายังคงดำเนินต่อไป แต่ก็ยังไม่มีการบรรลุข้อตกลง ซึ่งทางไบรตันต้องการอย่างน้อย ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับดีลนี้ และยังมี tier หนึ่งตัวพ่อสายเชลซีอย่างแมตต์ลอก็ได้มีการรายงานข่าวว่าเชลซีกำลังพูดคุยกับไบรตันในดีลของมาร์ค คูคูเรย่า โดยทางโทมัสทูเคิลนะครับต้องการหาวิงแบ็กซ้ายเข้ามาเสริมทีม และในตอนนี้ทางไบรตันก็ได้เริ่มมองหาตัวแทนของมาร์ค คูคูเรย่าแล้วด้วย สำหรับข่าวนี้นะครับเริ่มต้นมาจาก Daily Mail ที่ได้มีการรายงานข่าวว่าเชลซีกลับมาให้ความสนใจมาร์ค คูคูเรย่าอีกครั้ง โดยทางไบรตันจะไม่ขายในราคาที่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับแทบทุกสื่อก็ต่างรายงานตรงกันว่าแมนซิตี้คือทีมที่มีโอกาสปิดดีลนี้ได้มากที่สุด เพราะทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาชื่นชอบมาร์ค คูคูเรย่าเป็นอย่างมาก และนักเตะเองก็อยากร่วมงานกับเป๊ป แถมมาร์ค คูคูเรย่านะครับก็ยังเคยเป็นอดีตนักเตะจากศูนย์ฝึกลามาเซียของบาร์เซโลนาอีกด้วย แต่เนื่องจากว่าทางไบรตันไม่ยอมลดราคา แถมตอนแรกมาร์ค คูคูเรย่าถูกตั้งราคาไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยซ้ำ แต่ไปไปมาๆราคาค่อยๆถูกขยับขึ้นไปเป็น สี่สิบห้า ล้านปอนด์ จนในที่สุดก็ถูกดีดขึ้นไปถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน แต่ทางแมนซิตี้พร้อมจ่ายที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น โดยทางไบรตันนะครับก็เหมือนจะรู้ดีนะครับว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่มีเงิน แถมในช่วงซัมเมอร์นี้แมนซิตี้ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ในการขายนักเตะออกจากทีมได้เงินมากที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์ด้วย หลังจากที่มีการปล่อยนักเตะออกจากทีมไปถึง สิบ คนด้วยกัน โดยมีการรับเงินเข้าสโมสรถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามนะครับแมนซิตี้ก็ยังคงยืนยันที่จะจ่ายค่าตัวของมาร์ค คูคูเรย่าอยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ทว่าทางเชลซีนะครับก็พร้อมที่จะยินดีจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ด้วยกัน ตามที่ไบรตันต้องการ และก็พยายามเร่งปิดดีลนี้ให้ได้ทันที จากนี้นะครับต้องมารอดูกันละครับว่าดีลของมาร์ค คูคูเรย่าบทสรุปสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆในเวลานี้นะครับมีโอกาสสูงมากๆแล้วนะครับที่เขาจะกลายเป็นนักเตะของเชลซี และคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของเหล่าเทียหนึ่งพร้อมใจตีข่าวมาร์ค คูคูเรย่าเตรียมย้ายซบเชลซี วันนี้ผมฝนตุงขอลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปของช่องฝนตุงและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ